คนคนนี้ฉุดคุณออกจาก energy พลังงานนี้นะโดยมามอบความรักให้คุณ แล้วเป็นรักแท้ด้วย6เหรียญเขาจะมา take care มาดูแลคุณ โอ้แม่เจ้า ขอให้ได้ขอให้โดนใครคะพลังงานของใคร เออนะคะ นี่คือสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะแรนดอมนี้ก็ดูซิฉันต้องส่องต่อ คือ Romance Angel อยากบอกว่าเขาเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะมันตรงกับมันลิงก์กับทารอตหรือเปล่า ว้าว คุณอาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติ คุณอาจจะรอเขานานแล้วนะ Worth waiting for โอ้ engagement เขาจะมาเป็นตกลงมั่นหมายนะคะ พูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจน reconciliation เขาคือคนจากอดีตชาติถ้าคุณเชื่อนะ เป็นคนเก่าที่คุณเคยรู้จักหรือเปล่ากลับมา เขาอยากให้คุณเปิดใจนะไพ่บอกนะโอ้ my god very soon ไม่นานนะ เป็นคนเก่าหรือเปล่าเนี่ย Make the effort เฉยเลยไพ่ไม่ออกเฉยเลย มี passion เอ จะมาสร้างภาระเพิ่มหรือเปล่า Let your friend help you ดูไพ่ไม่ออกเลยนะคะ Children ตายละตายละตายแล้วนะคะ เออ Two of Cups ชอบเรารักเรา แต่มีครอบครัวหรือยังอะดูสิ มันคุ้มค่าแก่การรอคอย แต่ว่ามีไพ่ที่แบบว่า จะเปิดใจดีไหมนะ ไพ่ก็ดูคลุมเครือนะ โอ้ ระวังให้ดี มันเป็นทุกขลาภหรือเปล่า โอ้ คนคนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือคุณอาจจะผ่านนะ ผ่านคู่กรรมมาแล้วนะคะ นะ ผ่านคู่กรรมมาแล้ว คนคนนี้เป็นคู่กรรมหรือเปล่าวะเนี่ยนะคะ คนที่มีความเหมือนคล้ายๆ คุณจะได้คู่ twin flame เพราะไพ่ twin flame ขึ้นมา ว้าว ต้องผ่านคู่กรรมก่อนซะแล้วนะ wedding เอ้ย การถูกขอแต่งงาน เขาจะเป็นคนที่มาเปิดใจ ตอนแรกคนคนนี้อาจจะดูเหมือนมาไม่เต็ม มาไม่จริง มาแบบลับๆล่อๆ มาแบบใส่หน้ากาก มาแบบไม่เปิดเผยตัวตน ไม่เปิดเผยความรู้สึก แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็เขาปรับเปลี่ยนพลังงานมาเป็นคู่แท้ได้นะ นะคะ นี่คือสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณลองลุ้นดูนะคะว่า จะใช่ไหมจะตรงไหม จะเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่า นะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ เจอกันใน EP หน้านะคะ ขอบคุณเหมือนเดิมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจทุกๆการกดติดตาม follow กันมาทั้ง user เก่า user ใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวความรักและชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นเพื่อนกันในช่องนี้ตลอดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ พลังงานดีนะคะ จะได้เจออะไรที่ดีๆบ้างนะคะขอให้สมหวังทุกคนค่ะ บ๊ายบาย